ครับ สวัสดีครับผมบอม by Avenger นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับโครงสร้างภาษา C เบื้องต้นนะครับ โครงสร้างภาษา C หรือโครงสร้างของโปรแกรมนะครับ สามารถแบ่งได้เป็น ห้า ส่วนนะครับ ส่วนแรกเรียกว่า preprocessor directive นะครับ คือส่วนที่มีตัว sharp อะครับ sharp include stdio.h นะครับ แล้วก็ sharp include conio.h นะครับ ซึ่งเป็นส่วน head ของโปรแกรมนะครับ หรือว่า header part นะครับ ซึ่ง include เนี่ยเป็นการแจ้งให้ compiler อ่านที่ไฟล์อื่นเข้ามาอ่าน compile ร่วมด้วยนะครับ รูปแบบที่ใช้จะเขียนกันในรูปแบบนี้ครับ แล้วก็ส่วนที่ สอง เป็นส่วนของการประกาศนะครับ ซึ่งบางโปรแกรมอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนที่ สาม เนี่ย เป็นส่วนที่เราใช้ประจำเลยนะครับ คือ main function นะครับ หรือว่าเป็น เป็นที่เราเรียกใช้บ่อยๆนะครับ โดยส่วนนี้นะครับทุกโปรแกรมจะต้องมีนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยประโยคต่างๆ ที่ทำให้โปรแกรมทำงานนะครับ หรือว่าเอาคำสั่งต่างๆ มาเรียงต่อกันนะครับ แล้วปิดท้ายด้วย semicolon ทุกครั้งนะครับ โดยโปรแกรมส่วนนี้นะครับ จะเริ่มต้นด้วย main นะครับ ตามด้วยปิดปีกกาเปิดนะครับ แล้วก็ปิดด้วยปีกกาปิดนะครับ ส่วนที่ สาม เราก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ ส่วน ส่วนโปรแกรมในส่วนที่ สี่ ส่วนที่เรากำหนดฟังก์ชันขึ้นมาใช้เองนะครับ เราก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ โดยเครื่องหมายจะประกาศว่า main แล้วก็ตามด้วยชื่อของฟังก์ชันแล้วครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้เราก็ยังไม่ต้องรู้ก็ได้ครับเรื่องนี้ แล้วก็โปรแกรมคอมเมนต์นะครับ โปรแกรมคอมเมนต์คืออะไรนะครับ คือส่วนของโปรแกรมนะครับที่เราใช้อธิบายการทำงานของโปรแกรมเรานะครับ เช่น ตรงนี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมคอมเมนต์คือส่วนที่เราอธิบายการทำงานของโปรแกรมเรานะครับ ซึ่งเป็นแบบนี้นะครับ backslash สองอันนะครับ แล้วก็ผมก็จะบอกมันจะเป็นข้อความนะครับ ซึ่งจะไม่มีผลต่อโปรแกรมนะครับ โดยจะประกาศว่าตรงนี้คือส่วนของการประกาศตัวแปรนะครับ แล้วเราก็จะมารู้ในส่วนของตัวแปรกันด้วยนะครับวันนี้ นี่คือส่วนหัวของโปรแกรมนะครับ นี่คือ int main นะครับ หรือฟังก์ชันนะครับ มีปีกาเปิดนะครับ แล้วก็ปิดด้วยปีกาปิดนะครับ char product นะครับ ให้คำว่า product เนี่ย เก็บตัวอักษรไม่เกิน ยี่สิบ ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ product สอง เก็บไม่เกิน ยี่สิบ ตัวอักษรนะครับ int นะครับ int คือเลขจำนวนเต็มนะครับ เราประกาศให้ utility นะครับ เป็นจำนวนเต็มนะครับ price unit price นะครับ โดย float จะเป็นการประกาศแบบเลขทศนิยมนะครับ ซึ่งจะเป็นประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ int p เท่ากับ สิบห้า นะครับ ถ้าเราไปใช้ในฟังก์ชัน print นะครับ ฟังก์ชัน print แบบนี้นะครับ แล้วเขียนเราจะต้องมีรู้จักเปอร์เซ็นต์นะครับ คือเปอร์เซ็นต์ d นะครับ ใช้แสดงเลขจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ d float ใช้เก็บตัวอักษรครับ เช่นแบบนี้นะครับ m เท่ากับ สิบสี่จุดสองห้า นะครับ ที่เป็นเลขทศนิยม float จะเก็บเลขทศนิยมได้ หก ตำแหน่งนะครับ แล้วก็นี่คือเลยครับ คือการประกาศให้เก็บข้อความนะครับ char product ไม่เกิน ห้าสิบ ตัวอักษรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนโปรแกรมให้ดูคร่าวๆนะครับว่าผมเขียนส่วนหัวของโปรแกรมนะครับ นี่ครับ ตามด้วยชั้นที่เราเลือกใช้ แล้วก็ int main นะครับ หรือว่าจะ main เฉยๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าในอนาคตเราจะต้องประกาศให้มันเป็นฟังก์ชันหลัง main ก็จะต้องมีวงเล็บเปิด แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็มีปีกาด้วยนะครับ โดยการกำหนดนะครับ ผมจะกำหนดให้ int เท่ากับ h มีค่าเท่ากับ สิบห้า นะครับ มีค่าเท่ากับ สิบห้า นะครับ แล้วก็ตามด้วย semicolon ทุกครั้งนะครับ เวลาเราจบการทำงานของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ int k เท่ากับ สิบห้า นะครับ แล้วก็ตามด้วย semicolon ทุกครั้งนะครับ แล้วผมก็จะบอกว่า G เนี่ย จะเท่ากับ h บวก k นะครับ ในเงื่อนไขนะครับ จะต้องบอกทุกครั้งนะครับว่า เราจะต้องประกาศตัวแปรขึ้นมาทุกครั้งนะครับ แล้วก็การจะนำมาบวกกันเนี่ย เราต้องบอกว่า g เท่ากับ h บวก k นะครับ เราไม่สามารถบอกได้ว่า h บวก k เท่ากับ g เงี้ยนะครับ เราจะไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ print ในภาษา C จะเป็น printf นะครับ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็ double quote นะครับ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ d นะครับ แล้วก็คอมมาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตัว g นะครับ คือเราจะให้ตัว g แสดงผลนะครับ ผลบวกของ k กับ h นะครับ g เราจะเขียนว่า h บวก k เท่ากับ เท่ากับ g อย่างนี้นะครับ ซึ่งใน int main นะครับ เราจะต้องใส่ return ค่าทุกครั้งนะ แล้วผมก็จะลอง save แล้วก็ลองรันโปรแกรมให้ดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่ใส่ semicolon ใน main นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนเราว่า เราไม่มี semicolon นะครับ ซึ่งเราก็ต้องใส่ semicolon เข้าไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ h บวก k เท่ากับ สามสิบ ครับ สิบห้า บวก สิบห้า เท่ากับ สามสิบ ครับ แล้วถ้าเราอยากกำหนดค่า h กับค่า k เองล่ะครับ เราสามารถทำได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับวันนี้ วันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานมากๆเลยนะครับ ที่เราควรจะรู้นะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานให้เรานำไปต่อยอดในภาษาอื่นนะครับ ผมประกาศตัวแปรออกมา สาม ตัวนะครับ แล้วผมก็ จะให้ enter นี่ครับ อยู่นอกวงเล็บไม่ได้นะครับ ต้องอยู่ในวงเล็บ enter h เท่าไหร่นะครับ ผมขออนุญาต copy เลยนะครับ แล้วก็ enter k นะครับ โดยการที่เราจะให้โปรแกรมเนี่ยรับค่าจากคีย์บอร์ดเนี่ย เราจะต้องมีฟังก์ชัน scan f นะครับ แล้วก็ double quote นะครับ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ d คือรับค่า h เป็น integer นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวเลขเราจะต้องใส่ ampersand ตรง scanf ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ตัวแปรที่เราจะรับคือ h นะครับ อันนี้ก็แบบเดียวกันเลยครับ ซึ่งก็ต้องปิดท้ายด้วย semicolon ทุกครั้งนะครับ ผมขอย้ำเลยนะครับ นี่เราก็รับตัว k มานะครับ แล้วผมก็จะลอง compile ดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราเขียนโปรแกรมเสร็จนะครับ เราก็จะมาลองรันโปรแกรมดูนะครับ ซึ่งผมได้ลองรันไปเมื่อกี้แล้วครับ ด้วยนี่ครับ โปรแกรมก็จะแสดงขึ้นมานะครับ ให้เรา enter s เข้าไปนะครับ เราต้องการ s เป็น สิบหก นี้ก็ได้นะครับ สิบหก นะครับ แล้วก็ให้ k เป็นเท่าไหร่ k เป็น ยี่สิบห้า นะครับ ครับ ก็จะได้ ยี่สิบเอ็ด ออกมานะครับ แล้วถ้าถามว่าถ้าเราอยาก ถ้าเราเขียนเป็นทศนิยมได้ไหมผมจะลองเขียนให้ดูนะครับว่า integer มันไม่สามารถเก็บเป็นเลขทศนิยมได้นะครับ ถ้าจะใช้ทศนิยมเราต้องเป็น float นะครับ ประกาศมันเป็น float นะครับ นี่ครับ มันจะงงเลยครับ มันจะ error ขึ้นมาเลยนะครับว่า โปรแกรมมันจะจบการทำงานขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นี่ครับ ซึ่งถ้าเราอยากประกาศมันให้เป็น float นะครับ เราก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะประกาศให้มันเป็น float นะครับ แล้วก็มาประกาศตรงนี้ให้มันเป็น float นะครับ แล้วเราก็ enter เข้าไปเลยครับทำไมมันถึงไม่ได้นะครับ เพราะว่า scanf ของเรานะครับเป็น เปอร์เซ็นต์ d อยู่นี่เองนะครับ เราต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ float ต้องใช้ เปอร์เซ็นต์ f นะครับ ถ้าเราอยากแสดงทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับ แล้วให้เราเติมจุดไปนะครับ แล้วก็ สาม อย่างนี้นะครับ ผมจะลองบวกเลขทศนิยมดูนะครับ โดยผมให้ หนึ่งจุดสามสองหกห้า นี้นะครับ มันสามารถทำทศนิยมได้ หก ตำแหน่งนะครับ นี่ครับ มันก็จะแสดงเลขเป็นทศนิยมออกมานะครับ ในบทเรียนนี้ก็ ให้ทุกคนลองทำแบบคร่าวๆดูนะครับ ลองเขียนดู ลองเปลี่ยนเป็น float ลองให้ char เก็บตัวอักษร แล้วลองเอามาแสดงดูซิว่า เอ๊ะ มันจะตรงกับที่เราใส่ตัวอักษรไหม ลองเล่น scanf ลองเล่น printf ดูนะครับ แล้วบทเรียนหน้าจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับ if else นะครับ แล้วก็ for do while นะครับ หรือว่า while นะครับ คือการนับรอบนะครับ ซึ่งการเขียนโปรแกรมแบบนี้ก็จะไม่ค่อยนิยมนะครับ เป็นแค่เบสิกพื้นฐานมาก ๆ เลยนะครับ แบบว่า ส่วนมากจะใช้ในอะไรที่มันคิดซับซ้อนกว่านี้นะครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถกดเครื่องคิดเลขได้สบาย ๆ เลยครับ ในบทเรียนนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ